ใครอยากรู้ว่าการสร้าง pattern ด้วยคอมพิวเตอร์จะดีกว่าเร็วกว่าการสร้างด้วยมือบนกระดาษอย่างไร เชิญมาทดลองใช้งานโปรแกรมและเครื่องวาด pattern ตัดกระดาษแข็งของเราได้ครับ เราสอนการใช้งานให้ทุกท่านฟรีถึงโรงงาน เชิญทุกท่านมาดูและสอบถามรายละเอียดทุกขั้นตอนได้เลยครับ ราคาเราเริ่มต้นที่หลักหมื่น สร้างผลกำไรให้ท่านหลักล้าน ทำงานได้สะดวกรวดเร็วทันสมัยราคาถูก เรามาช่วยทุกท่านเป็นที่ปรึกษาการเปลี่ยนแปลงจากการสร้าง pattern ด้วยมือบนกระดาษ มาเป็นการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ รวมถึงช่วยทุกท่านให้มีเครื่องจักร garment ครบวงจร เราเป็นโรงเรียนสอนสร้าง pattern ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์โดยตรง รวมถึงการนำเข้าเครื่องจักร garment ครบวงจร และสอนการใช้งานให้ท่าน จนสามารถใช้งานได้คล่อง และมีบริการหลังการขาย เราจะดูแลท่านตลอดเวลา เรามีทีมงานคอยช่วยเหลือท่านตลอดเวลา